ฉีดยาเป็นไงบ้างครับ อืม
ฉีดยาแล้วเจ็บไหมลูกเจ็บไหมครับ
ฉีดยาเป็นไงบ้างครับ
เจ็บไหม ฮะ ฮะ ไม่เจ็บ
ฮะ ฉีดยาเป็นไงบ้าง ฮะ
หืม
ฉีดยาเป็นไงบ้าง ฉีดยาเป็นไงบ้าง อืม อืม
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคุณหมอชมด้วยใช่ไหม
ฉีดยาเจ็บไหม ฮะ
ใช่ไหมครับ หืม
เดี๋ยวไป ไอ พี ดี อี <laughs> กรอบ ฮะ
ฮะ
ฉีดยาฮะ ฮะ
ฮะ
ฉีดยาเป็นไง ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ
อืม
ฮะ
ทำไมลูก
ฮะ
เจ็บไหมไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับ ฮะ
ฮะว่าไงนะ
ฮะ ฮะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ